ไม่เจอกันวันสองวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะงานดึกแล้วก็ มีงานเช้าต่อเนื่องนิดนึง ก็ไม่เป็นไรพยายามจะรักษา balance อยู่นะครับ ว่า แยกระหว่างสิ่งที่ต้องทำ กับสิ่ง ที่ ควรทำ นะครับ ประมาณนี้ แต่วันนี้ก็อยากพูดประเด็นนี้เหมือนกัน แต่มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะมาแชร์มากกว่านะครับ ขอตั้งชื่อเรื่องวันนี้ว่า เห็นอกเห็นใจที่ใครๆเรียก Empathy นะครับ ขอใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ถนัดนะฮะแต่หัวข้อนี้เป็นหัวข้อฮิตนะ ผมว่าน่าจะช่วง 3 ปีมาเนี้ยเป็นหัวข้อที่ฮิตแล้วก็มีคนกลับมาพูดกันบ่อยๆ แต่ก็อยากจะให้พูดกันเยอะๆในเรื่องนี้บังเอิญแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้หรือแชร์เรื่องนี้ก็มาจากเมื่อวานนะครับ ได้ ฟังน่าจะเป็น วิดีโอใน Facebook นะครับของรายการเจาะใจที่คุณ มีคนหนึ่งมาพูดในรายการนะครับเรื่อง Empathy เขาแยกแยะระหว่างคำว่า Empathy กับ Sympathy นะครับคราวนี้ ความลึกซึ้งในการแปลผมอาจจะไม่ได้เก่งนะแต่เอาตามความเข้าใจแล้วผมก็เอามาจำแนกแยกแยะเองแล้วกันนะว่า อย่างเขาพูดว่า Empathy หรือ Sympathy เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะภาษาไทยเราเรียกว่าเห็นอกเห็นใจเราเอามาใช้รวมกันแต่สำหรับผมเนี่ยคำว่า Empathy เนี่ยคือเห็นอก ส่วน sympathy เนี่ยคือเห็นใจ มันแปลยังไงเราต้องมาแปลไทยเป็นไทยอีกทีนะครับคือคำว่าเห็นอกเห็นใจเห็นอกผมความหมายถึงเห็นอกเขา อกเรา นะครับส่วนคำว่าเห็นใจอันนี้เราจะพูดชินกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเห็นใจคนนั้นนะเห็นใจคนนี้มันก็เหมือนกับว่าการเห็นใจเนี่ยมันคือมองภาพในแว่นเรา ว่าเราเห็นใจเขาด้วยภูมิฐานความรู้ภูมิประสบการณ์เดิมเรา แต่คำว่าไอเห็นอกเนี่ยในความหมายที่ผมคิดนะมันคือเข้าไปอยู่ในตัวเขาแล้วมองออกมาในแว่นของเขา ลองค่อยๆคิดดูว่าเขาคิดยังไง อันนี้แหละคือความหมายคำว่าEmpathy ของผมคือเห็นอกเขาเห็นไปถึงแว่นเขาที่เขามองข้างในเดี๋ยวเราค่อยมาว่าขยายกันต่อนะครับแต่เขามีตัวอย่างเล่ามาที่ผมน่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอล นะครับซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีมากอย่างโรนัลโดเรารู้จักดีนะครับเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงดูแลตัวเองจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ดีมากๆนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนเลยมีครั้งหนึ่งเขาแข่งขันกีฬาแล้วมีคนคนหนึ่งวิ่งเข้าไปกอดเขาในสนามก็เป็น รูปเป็นวิดีโอแพร่เป็นไวรัลไปทั่วโลก แต่ปัญหามันคือกฎของสนามบางที่เนี่ยมีความรุนแรงมากคนที่วิ่งลงไปเนี่ยเพราะมันเคยมีประสบการณ์นักเทนนิสมั้งครับที่มีคนวิ่งลงไปแล้วก็เอามีดไปปักแทงเขาเสียชีวิตไป ประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ เขา strict มากในเรื่องของคนที่จะลงไปในสนามประมาณนี้นะครับฉะนั้นแต่ว่าวันนั้นเขาก็ลงไปก่อนปุ๊บศาลพูดง่ายๆตำรวจก็จับรวบไปแล้วก็ศาลสั่งจำคุกเขา นะครับ2 ปีไม่รอลงอาญา นี่คือเป็นเรื่องที่โด่งดังไป มากเลยในช่วงนั้นนะครับและคราวนี้เมื่อโรนัลโดรู้เขาก็ได้เขียนจดหมายนะครับส่งไปทางให้ทางอัยการบอกว่าขอให้อนุโลมเด็กคนนี้หน่อยเพราะเด็กคนนี้ไม่มีอะไรเขาไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงเขาแค่ต้องการมากอดฉันเท่านั้นเอง แล้วเมื่ออัยการเห็นนะครับเขาก็เลยเปลี่ยน คำ เขาเรียกว่าคำวินิจฉัยแล้วกันว่าให้ยกโทษเป็นรอลงอาญาอันนี้คือสิ่งหนึ่งเลยที่ถามว่า โรนัลโดจะไม่สนใจไม่ต้องทำก็ได้แต่เขาไม่ปล่อยผ่านเขาเห็นอก ของเด็กคนนั้นที่เขาเคยเป็นเด็กคนนั้นที่มีความตั้งใจแบบรัก คือไอดอลที่จะต้องทำอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆแล้วมันทัชใจก็เลยอยากเอามาเล่า คราวนี้กลับมาเรื่องส่วนตัวนิดนึงของผมเองเนี่ยที่อยากจะมาแชร์เนี่ยก็คือว่าการเห็นอกเห็นใจ นะฮะในเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวอย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลข midlife crisis เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอยู่ในช่วงกลาง50กว่า53นะครับก็คือมีคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จริงเสียไปหมดแล้วก็มีแต่คุณตาคุณยาย ซึ่งเป็นคุณ ตาคุณยายของ ลูกชายก็คือ คุณพ่อคุณแม่ภรรยานั่นเองนะครับแล้วก็มีลูกชายแล้วก็ยังมีหลานอีกหลายหลายคนที่เป็นฝั่งภรรยาแต่ว่าคือมีความรักนะครับให้แก่กันก็คือเหมือนกับ midlife crisis ที่ต้องดูทั้งบนและดูข้างล่างเราต้องทำความเข้าใจตัวเองให้ดีว่าให้ตัวเองเป็น ยังไงพอเราทำความเข้าใจตัวเองดีนิ่งพอแล้วเราก็ไปเห็นอกเห็นใจคนที่อยู่ด้านบนนะครับก็คือคนที่มีอายุมากกว่าเรา ก็คือทำความเข้าใจเขาว่าความเป็นห่วงเขาความวิตกกังวลเขาความเจ้ากี้เจ้าการเขาความนู่นนี่นั่นอะไรของเขาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เป็นความเจตนาอะไรหวังดี บางทีมันดูหวังดีแต่มันดูวุ่นวายมันดูทำให้คนอื่นรำคาญก็จริงแต่ตรงนี้ถ้าเราปล่อยผ่านบ้างแล้วดูเข้าไปถึงแก่นความ รักความเมตตาของเขาเนี่ยไอ้ความยุ่งยากตรงนั้นความอารมณ์เสียตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงในระหว่างเดียวกันเราก็ต้องมองลงไปที่รุ่นหลานเรารุ่นลูกเราว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงในเด็กสมัยใหม่ เขามีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะแตกต่างกับเราเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อย เขาเช่นกัน แต่ที่สำคัญที่สุดคือทำความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจเขาก็คือ Empathy เขา นะในรุ่นเดียวกันก็เหมือนกันมีความต่างเพศวัยประสบการณ์เราก็ต้องทำความเข้าใจเช่นกันประมาณนี้แหละครับคือสิ่งที่อยากจะมาแชร์สุดท้ายนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาถ้าเราคิดได้คิดดีคิดถึงเจตนาเป็นหลักไม่คิดถึงอารมณ์ไม่เอาอารมณ์มาจับนะครับมันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ